เป้าหมายของรัฐบาลนะคะก็คือการผ่านศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพื่ออยู่จัดการประชุมเอเปกในช่วงปลายปี และการกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งค่ะ ดังนั้นนะคะจึงน่าจับตาทิศทางการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญสองฉบับที่จำเป็นสำหรับการเลือกตั้งในห้วงระหว่างวันที่ห้าและวันที่หกกรกฎาคมนี้นะคะว่าจะทำให้รัฐบาลไปถึงเป้าหมายหรือไม่ โดยเฉพาะประเด็นสำคัญก็คือการคิดหาสูตรคำนวณนะคะสสแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ค่ะซึ่งก็มีสองแนวคิดนะคะระหว่างการนำจำนวนคะแนนบัญชีรายชื่อมาหารกับหนึ่งร้อยกับอีกแนวทางหนึ่งนะคะก็คือการหารด้วยห้าร้อยค่ะซึ่งการหารด้วยหนึ่งร้อยนั้นจะทำให้ค่าเฉลี่ยต่อสสหนึ่งคนนั้นสูงกว่าห้าร้อยค่ะซึ่งก็จะเป็นการปิดโอกาสพรรคการเมืองขนาดเล็กและเอื้อให้กับพรรคการเมืองใหญ่แลนด์สไลด์ เรื่องนี้นะคะคุณสุทินคลังแสงรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านนะคะยืนยันจุดยืนของพรรคเพื่อไทยค่ะสนับสนุนสูตรคำนวณให้ใช้การหารหนึ่งร้อยโดยอ้างว่าหากไปใช้การหารห้าร้อยนะคะจะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตค่ะเวลานำไปใช้แล้วอาจจะมีการตีความและร้องเรียนจนเกิดความวุ่นวายได้ ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ค่ะแม้จะยืนยันมาตลอดนะคะว่าสนับสนุนสูตรหารร้อยค่ะล่าสุดเสียงก็เริ่มแตกนะคะโดยคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์นะคะในฐานะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับนะคะบอกว่าจะเสนอที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์ให้พิจารณาลงมติให้ใช้วิธีหารห้าร้อยค่ะโดยบอกว่านะคะจากการที่ได้พูดคุยกับสสในพรรคประชาธิปัตย์หลายคนมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะและก็เชื่อว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่ที่ต้องการให้พรรคพิจารณาหารด้วยห้าร้อยค่ะในขณะที่พรรคภูมิใจไทยนะคะเสียงก็เริ่มอ่อนลงเช่นกันค่ะส่วนพรรคพลังประชารัฐนะคะโดยคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะเลขาธิการพรรคก็ออกมายืนยันนะคะว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้อิสระกับสสโหวตสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ค่ะ โดยที่ก็มีรายงานนะคะว่าที่ผ่านมาพลเอกประวิตรนะคะก็ต้องการให้ใช้สูตรหารห้าร้อยคนค่ะซึ่งจะทำให้พรรคการเมืองต่างๆได้ประโยชน์เท่ากันหมดนะคะรวมทั้งก่อนหน้านี้ค่ะก็มีการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองขนาดเล็กนะคะต้องการให้นะคะสสมีอิสระในการลงมติในเรื่องนี้นะคะที่จะคำนวณกันซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้นะคะหากพรรคพลังประชารัฐไม่สนับสนุนสูตรหารห้าร้อยอาจจะส่งผลต่อการยกมือของพรรคการเมืองขนาดเล็กในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมาถึงหรือไม่และก็สูตรห้าร้อยนี่แหละค่ะอาจจะเป็นคำตอบนะคะที่ทำให้พรรคพลังประชารัฐอาจจะได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหรือไม่ต้องติดตามค่ะ